Honda hrv eHEV ครับ ชัยประสิทธิ์ออโต้พรม ห้าดี ตลาด เอ ซี สายไหม พบกันอีกเช่นเคยกับช่างเล็กนะครับผม พรม ห้าดี เกรดพรีเมียมพัดหนังไมโครไฟเบอร์แท้เทียบเท่าเบาะหนังแท้ในรถยนต์ ความหนาของผิวหนังนะครับ ความหนาของหนังอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม มิลนะครับผมสำหรับลูกค้าที่เน้นคุณภาพ เน้นงานติดตั้ง เน้นคุณภาพของวัสดุ เน้นคุณภาพของชิ้นงาน อย่าลืมนึกถึงนะครับ หนุ่มน้อยหน้ามนคนอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ช่างเล็กนะครับ จังใดก็ฝากผลงานการติดตั้ง ไว้แน่คันเน้นคุณภาพเน้นงานอยากได้งานดีๆกะลองมาใส่บริการช่างเล็กเบิ่งครับ ลองแล้วรับรองว่าได้ของดีมีคุณภาพอีหลีบ่แม่นปากที่บ่แม่นที่ว่าเป็นเพราะว่าปากพ่อค้าโม้ครับ แต่คุณภาพอยู่ที่ชิ้นงานไม่ใช่ปากพ่อค้าโม้ช่างเล็กติดตั้งงานทุกคัน เหมือนเดิมครับถ้าลูกค้าชอบถามจริงๆครับว่าทำไมไม่ให้ลูกน้องติด นะครับ ใช่ครับให้ลูกน้องติดก็ได้ครับ แต่เวลาลูกค้ามีปัญหาลูกค้าโทรหาใครครับ โทรหาช่างเล็กครับ ฉะนั้นช่างเล็กติดตั้งเองดีกว่า สบายใจได้นะครับ เวลางานมีปัญหาช่างเล็กสามารถแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้ทันที เพราะช่างเล็กติดตั้งเองทุกคัน นะครับ ช่างเล็กติดตั้งเองทุกคัน ตัวนี้เป็นใยดักฝุ่นลายกุชชี่ เป็นใยดักฝุ่นไนล่อนมาใหม่นะครับเขาเรียกสีดำล้วนเนาะ เป็นสีดำล้วนเลยเหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบลายกุชชี่ที่เป็นเขียวแดงเขียวเนาะก็เอาเป็นแบบนี้แทนแล้วกันเป็นดำล้วนๆไปเลยนะครับ ด้านหลังก็พอเป็นดำล้วนก็จะออกมาประมาณนี้ ปกติลูกค้าจะคุ้นเคยอยู่กับ ลายเขียวแดงเขียวตรงแถบใยกุชชี่เนาะแต่ว่าตอนนี้ทางโรงงานจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าเรียกร้องสีนี้กันเยอะนะฮะทางช่างเล็กก็เลยคุยกับทางโรงงานให้เขาช่วยพิจารณาเป็นพิเศษหน่อยว่าขอเป็นสีดำล้วนได้ไหมเพราะว่ามีลูกค้าบางท่านเขาเอาดำได้เบจอย่างเงี้ยนะครับดำได้ดำอย่างเงี้ยนะครับเขาก็อยากจะได้กุชชี่แบบดำล้วนเท่าที่คุยกับลูกค้าเท่าที่ได้ ตอบคำถามกับลูกค้าหลายๆท่านไม่ซื้อเพราะว่า ไอ้เขียวแดงเขียวนี่แหละผมก็เลยขอทางโรงงานเขาขอเป็นดำล้วนเนาะ Honda hrv eHEV นะครับเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีเบจตัวนี้จะเป็นตัวไม่ใช่ตัว อาร์ เอส ถ้าเป็นตัว S เนี่ยเบาะจะเดินด้ายสีแดงเนาะ แต่ตัวนี้เดินด้ายสีเบจ ทุกคลิปสำหรับเจ้า hrv คันนี้นะครับสิ่งที่ต้องสังเกตก็คือหลังจากที่ติดตั้งไปแล้วนะครับผมขอย้ำ ให้กดคันเร่งลงไปให้สุด เฉพาะ hrv นะครับ แต่รถทุกรุ่นก็ควรจะเช็คนะฮะแต่ hrv ต้องเช็คเป็นพิเศษกดลงไปให้สุดแบบนี้นะครับแล้วก็ปล่อย กดลงไปให้สุดครับแล้วก็ปล่อยถ้ามันเกี่ยวกับพรมหนังเมื่อไหร่ปุ๊บให้ช่างเขาแก้ไขทันทีอันตรายจริงๆลูกค้านะครับ นะส่วนตัวพรมตรงที่วางวางรองเท้าเนาะลูกค้าเนาะของทางช่างเล็กก็จะใส่เป็นใยเฟอร์เมดคือตัวนี้เขาเรียกว่าใยเฟอร์เมดมันจะนุ่มมากมันจะไม่เหมือนเป็นพวกที่เป็นหนังเป็นยางเป็นพลาสติกพวกนั้นจะแข็งจะลื่นเวลาเท้าเราเหยียบน้ำขึ้นมาไปเหยียบที่พรม ตัวกันลื่นตัวนี้มันจะลื่นเนาะ หรือว่าลูกค้าบางท่านถอดรองเท้าขับรถเนาะถอดเกิบขับรถครับพี่น้องกันเจอเป็น ยางหรือว่าเป็นเลสเป็นแผ่นสแตนเลสเนาะเป็นพลาสติกแข็งๆเนาะ มันสิเจ็บขนาดเลยครับผมหรือว่ามันสิลื่นขนาดแต่ว่าทางโรงงานของเฮาใส่ เป็นใยเฟอร์เมดนุ่มมากค่ะ เอฟ ซี ท่านใดอยากรู้ว่ามันนุ่มยังไงลองเข้ามาครับลองมาสัมผัสดูก่อนสั่งซื้ออย่าเห็นแต่เพียงรูปภาพแล้วตัดสินใจสั่งซื้อ แต่ถ้าไม่อยากเสี่ยงกับคุณภาพของงานอยากได้งานดีๆจบแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ มาหาช่างเล็กได้งานดีล้านเปอร์เซ็นต์ครับเพราะช่างเล็กขายงานคุณภาพถึงร้านจะเล็กแต่คุณภาพไม่เล็กนะครับผม Honda hrv อี เอช อี วี ขอบคุณลูกค้า เอฟ ซี นะครับท่านนี้ก็ติดตามมาจากช่อง YouTube น้อยๆของช่างเล็กนั่นแหละดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube น้อยๆของช่างเล็กด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการรีวิวเพิ่มเติมกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับช่างเล็กฝากลิงก์ด้านล่างไว้แล้วนะครับเข้าไปกด เพิ่มเพื่อนแล้วก็สามารถขอรีวิวเพิ่มเติมได้เลยครับขอบคุณที่รับชมชัยประสิทธิ์ออโต้พรม ห้าดี ตลาด เอ ซี สายไหมช่อง YouTube Channel ช่องชัยประสิทธิ์ ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนครับไปแล้วครับผม